นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Robux Shop TH rate 5.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ฟาร์ม stat ไม่เต็มสักที เฮ้ย มี game pass คูณ 2 นี่หว่า เติม Robux ดีกว่า มารุช็อป rate 5.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ใน map Stand Up Light นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Attribute หรือนิสัยที่หลาย ๆ คนถามเข้ามา วันนี้เราก็จัดแบ่งเป็นทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกัน มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง กลุ่มแรกนะคะเป็นกลุ่มที่ไม่มีประโยชน์ ได้มาก็ทิ้งไปเถอะ นิสัยแรกเลยก็จะเป็น None โอกาสที่จะได้ในเกมเนี่ยมี 50% ได้มาไม่เพิ่มหรือว่าไม่ลดอะไรเลย ส่วนนิสัยที่ 2 จะเป็น Sloppy โอกาสที่ได้เนี่ยจะมี 7% มันจะลดเลือดเราไปด้วย 10% ส่วนตัวต่อไปจะเป็น Lethargic โอกาสที่จะได้อะเป็น 4.79% ตัวนี้ถ้าได้มามันจะลด HP เราไป 15% แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น Tragic โอกาสที่ได้ในเกมเนี่ยจะเป็น 0.1% ตัวนี้จะมาลด damage เรา 75 แล้วก็ลด HP เราไป 60% กลุ่มที่ 2 นะคะจะเป็นนิสัยปานกลางได้ก็ดีดีกว่าไม่ได้อะไรเลย มีทั้งหมดอยู่ 5 นิสัย นิสัยแรกจะเป็น Touch โอกาสได้ 9% ตัวนี้จะมาเพิ่ม HP 50% ลด damage 10% นิสัยที่ 2 จะเป็น Enrage โอกาสได้ 5% เพิ่ม damage 35% แล้วก็ลด HP 35% นิสัยที่ 3 จะเป็น Manic โอกาสได้ 5% ตัวนี้จะมาเพิ่ม damage ให้ 10% นิสัยถัดไปจะเป็น Strong โอกาสได้ 10% ตัวนี้จะมาเพิ่ม damage ให้ 15% แล้วก็ HP อีก 10% ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น Powerful โอกาสได้ 5% เพิ่ม damage ให้เรา 20% แล้วก็เพิ่ม HP ให้เรา 30% ค่ะกลุ่มที่ 3 นะคะจะเป็นกลุ่มที่นิสัยดีมากควรจะเก็บเอาไว้ใช้ จะมีทั้งหมด 4 นิสัยก็คือ Godly ตัวนี้โอกาสที่จะได้คือ 1% เพิ่ม damage ให้เรา 50% แล้วก็เพิ่ม HP ให้เรา 50% ด้วย ส่วนนิสัยที่ 2 จะเป็น Demon โอกาสได้ 1% เหมือนกัน ตัวนี้จะเพิ่ม damage 85% แล้วก็เพิ่ม HP 85% ส่วนตัวถัดไปจะเป็น Invincible ตัวเนี้ยโอกาสได้แค่ 0.1 แล้วก็มันจะเพิ่ม HP ให้เรา 400% ตัวสุดท้ายจะเป็น Legendary โอกาสที่ได้ในเกมน้อยมากคือ 0.01% เลย แต่ตัวเนี้ยจะเพิ่ม damage ให้เรา 300% แล้วก็ยังเพิ่มHP ให้เราอีก 404% อีกด้วย นี่ก็คือนิสัยทั้งหมดภายในเกมนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วย ข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงมาจาก trailer ในเกมนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะ ถ้าอยากเจอกันอีกในคลิปหน้า พี่ขอ 3,000 ไลค์ เดี๋ยวจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง บ๊ายบายสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ใน map Stand Up Light คลิป
เดี๋ยวเบาไป
มึงรู้ได้ไง
สัตว์เสียงไม่มี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ใน map Stand Up Light คลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ attribute หรือนิสัยที่หลายๆคนถามเข้ามานะคะ <laughs> วันนึกไม่ออกอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ใน map Stand Up Light คลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับนิสัยหรือ attribute ที่หลายๆคนถามเข้ามา วันนี้ก็จะจัดกลุ่มนิสัยเป็น 3 กลุ่มด้วยกันได้แก่ กลุ่มที่นิสัยแย่ กลุ่มที่นิสัยปานกลาง แล้วก็กลุ่มที่นิสัยดี ลืมไอ้เหี้ย
อ่ะหยุดหยุดพอละมันได้แล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ใน map Stand Up Light คลิปนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับนิสัยของไอ้เหี้ยลืม กลุ่มแรกนะคะ เป็นกลุ่มที่ไม่มีประโยชน์ นิสัยแรกเลยเนี่ย จะเป็นนอน โอกาสที่ได้อะจะมีแค่ 50% ตัวนี้กลุ่มแรกนะคะ จะเป็นกลุ่มที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ได้มาก็ทิ้งไปซะ มันจะมีทั้งหมด 4 ตัว ตัวแรกนอน โอกาสที่จะได้อะมี 50% ได้มาไม่เพิ่มไม่ลดอะไรทั้งนั้น ตัวที่2จะเป็นตัวอีกและเย็ดแม่
จริงๆก็พูดไปเหอะไม่เป็นไรหรอก
งุนหงิดแล้วนะอ้วน
อันที่สองตัวที่สอง
มันเขางุนหงิดแล้วนะ กลุ่มแรกนะคะ เป็นกลุ่มที่ไม่มีประโยชน์เลย จะมีทั้งหมด 4 ตัว ตัวแรกจะเป็นนอน โอกาสที่ได้เนี่ย 50% ได้มาก็ไม่เพิ่มหรือไม่ลดอะไรเลย ตัวที่2จะเป็น sloppy โอกาสที่ได้เนี่ยจะมี 7% ตัวนี้จะมาลด HP HP คือเหี้ยอะไรวะ
ผีเลือด
เลือด เลือด 10% ลดเลือดเราไป 10% เลยนะ
เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ ยาวก็คือยาว ไม่ไม่ไม่มึง
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมึงแวบมาถาม มึงแวบมาถาม
กลุ่มที่2นะคะ จะเป็นนิสัยปานกลาง มีทั้งหมด 5 ตัว One
ตัว
กลุ่มที่2นะคะ จะเป็นนิสัยปานกลาง ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ดี อีเหี้ย กูไม่อยากพูดแล้ว ไอสัตว์เย็ดแม่ มึงเลิกให้กูทำคลิปดิ
หยุดหยุดหยุดอ่ะหยุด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 อ่ะ หยุดไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น powerful โอกาสได้ 5% เพิ่ม damage 20% แล้วก็ลด HP ฮะ มันเพิ่ม HP นี่หว่า กลุ่มที่3นะคะเฮ้ย
ง่วง
กลุ่มที่3นะคะ จะเป็น นิสัยที่ ดีมาก กลุ่มที่3นะคะ จะเป็นนิสัยที่ดีมาก ตัวเนี้ยควรเก็บไว้ใช้ ขายได้ก็ขายนะคะ
ขายเหี้ย
เริ่มจากกอดลี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอา
โอกาสที่จะได้อะ
ไปไม่มึงอย่าไปแนะนำเด็กไอ้สัตว์เด็กแม่
1% เลยนะคะ นี่ก็คือนิสัยทั้งหมดภายในเกมนะคะ
นี่หันหน้ามานี่กด control กด control มันจะวิ่ง ไงเร็วขึ้นนะกด dash กด dash ดิ
นั่นคืออะไร
alternate alternate มันก็เดินไปด้วยแล้วกดด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ นิ้วไม่ยาวพอ
อย่ามาอ้าง <laughs> นิ้วไม่ยาวนี่ไม่ใช่นิ้วคนละนี่ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วซ้าย เดี๋ยวซ้ายไอ้ห่ามันจะเวียขวาอีกอะไม่
ก็ซ้าย
ซ้ายนี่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 
นี่ไม่ซ้าย นี่ข้างหน้า
ซ้าย
อ่ะซ้าย
ตอนเดินตรงไป มึงไม่ต้องหันเยอะนะ ขวา
<laughs>
เหมือนอ๋อจะเข้าทำไมอะ
อ้าว
ไม่ใช่ NPC นู่นนู่นนู่น
ไหน ไหนวะมึงมองเห็นอะไรวะ
มอน
ฮะ ถามจริงถามจริง
เห็นนี่เห็นว่าเหลืองเหลืองไอ้เหลืองเหลืองตีเหลืองเหลือง
มึงให้กูมาทำไมเนี่ย ฮะ
เนี่ยตีมอนต่อตีมอนต่อลองเล่นลองเล่น
ฮะ ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ อะไร
นี่ ไม่โดน
อ๋อมันเป็น PC ไง
แล้ว
รับ quest ไงมึงไม่เคยเล่นเกมรับ quest เหรอ
ไม่เคย
นี่รับ quest กด yes yes เสร็จปุ๊บมันก็บอกให้ไปตีใครโจทาโร่
แล้ว
เดินลงไปแล้วเลี้ยวซ้าย ซ้าย ซ้ายนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมพ่อหนุ่มชุดขาว อันนี้มันสู้กับเรานะ เต็มตัวยัง
เล่นให้หน่อยเด
เฮ้ยสู้เองดิ
ไปเล่นให้หน่อยเด
ถามต้องทำอะไรก่อน
ทำไรอะ แปลงร่างไอสัตว์
มาวะ
เสียงมันดัง
ต่อเอาค่า
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
เอาอย่าบอกให้กด E ค้างนั่น E skill หมดแล้วกด
มันไม่ค้างอ่ะ
R กด R กด R
อยู่ไหนอ่ะ
ปุ๊บ skill Z Z Z โยนทาโก้
ไหนอ่ะแซดอยู่ตรงไหน
X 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 E E E เปิด
วะเฮ้ย อุ้ยเล่นให้หน่อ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 ย
Q เปิด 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 Q อย่าหนีดิอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีหัน
เล่นให้หน่อย เล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อย เฮ้ยมันตามมา
Q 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 กด E Q กด E
มันตามมา
E E E เอา E บอกให้ E กดค้างมึงจะต่อยหลุดทำไมอะ กด R หันไป R หันไป R
เล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อย
กด Q R
ตายแล้ว
มันจะไม่ตายเอาดิ R
โอ้ย
R
มันอ่ะ
เออต่อยต่อย ต่อยดิต่อย คลิกซ้ายคลิกซ้าย
ซ้ายซ้ายทำไม
ซ้ายขวามึงต่อยอย่างนั้นแหละมึง
หนีไม่ได้เหรอ
regen มึงแพ้ตัวละครไก่อะเนี่ย
อ่ะ
ก
เล่นไม่เป็นนะ
ด Q กด Q แล้วต่อย R กด Q แล้วต่อย R
เฮ้ยมันต้องหนีแล้วจังหวะเนี้ย
กด Shift Lock ด้วย นี่กด Q แล้วต่อย R
มัน ฮะ
Q แล้วต่อย R Q มึงไม่ต้องกดเร็วอะไรขนาดก็ได้พอมันเดินมาใกล้ๆกด
คิว
R เออกด E ค้าง เออ เนี่ย
อ้าวนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยเนี่ย
มึงคิดว่ามึงเล่นเกมนี้แล้วจะรอดอะ
ไม่ได้
ทำไมวะ
ไม่สนุกเลย
จิตใจมึงไม่ชอบ
ไม่สนุกเลย
เฮ้ยมีคนจัดดิจัดดิ
ไม่สนุกเลย
จัดดิเอ้า
หนีดิหนีดิเหี้ย
ข้ามมันดิข้ามมันดิข้ามมันดิ
หนีหนีหนี
มันไปไหนแล้ววะ
ลงถังขยะไปแล้ว
เฮ้ยมันไปไหนวะ
<laughs> ลงถังขยะไปแล้ว เนี่ย มันอยู่ไหนวะ
นี่ไงเอามันเอามันฆ่ามัน ฆ่ามัน เออถึงอุ้ยต่อยไม่เข้า
เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะมันไม่ตายอ่ะ
skill E หมดปุ๊บ R เลย R R R
อา อยู่ตรงไหน
Z X Z X Z X Z X
โอ๊ย ปุ่มอยู่ตรงไหนอ่ะกดไม่เป็นอ่ะ
Z X Z X X D X X X โอ้โหมัวแต่หาพรุ่งนี้จะต่อยโดนไหมเนี่ย
เอ็กอยู่ตรงไหนวะ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายรัวๆคลิกซ้ายรัวๆคลิกซ้ายแล้วมัน
ซ้ายซ้ายรัวๆ
E
อันนี้มันขวา <laughs> กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ลองฆ่าดิฆ่าดิมันไม่สู้อ่ะ ใจไม่ได้อะ
นิ่งๆอ่ะดีแล้วไอ้หนู
เออนิ่งๆก็ดีแล้วฮะใจไม่ได้นะ
จบแล้วไป